ใครที่จะเริ่มปั้นรถนะครับ ผมแนะนำว่าให้ศึกษาจากโบรชัวร์
โอเคครับ
ก็ยินดีวันนี้ครับ
เอาหนึ่งพี่ต๊ะใจเย็นๆ
อาจจะ
เอาใหม่ครับ3 2 1ครับพี่ต๊ะ
ครับ เดี๋ยวการมีโบรชัวร์ดีอย่างหนึ่งก็คือเราจะรู้ว่าเราเล่นได้ถูกคุณแบบไปดูรถคันนี้คนนี้อุ้ยคนนี้คันสวยคันนี้สวยนะโหทำมาดีมากเลยจริงๆเขาอาจจะแปลงมาทั้งคันเลยก็ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของรถ KE15 Sprinter กันนะครับ อันนี้รถผมเองรถเมย์นะรถเมย์นะฮะโอเคคันนี้ก็ ต้องบอกว่าอยู่คู่กับผมมานานมากแล้วครับ
กี่ปีแล้วครับ
มา ตั้งแต่อายุ18นะครับ น่าจะประมาณ26 27 ปีละนี่คันแรกเลยนะฮะคือถ้าถามรถคันนี้เล่ามาเนี่ยต้องคันแรกเลยเพื่อนเป็นเพื่อนซื้อมา แล้วเพื่อนเนี่ยก็เหมือนกับเขาก็ อาจจะตัวใหญ่อย่างเงี้ยขับแล้วไม่สะดวกเขาก็เลยขายต่อให้เขาขาย 35,000 35,000ครับผ่อนประมาณ35 เดือนโอ้ผ่อนนานมากเลยครับเป็นรถ เรียกว่า คือเพื่อนก็เล่าให้ฟังตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถตรงนี้หรอกครับ ก็เขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยรถคันนี้นะเป็นรถสปอร์ตรุ่นแรกท้ายลาดของ toyota เลยนะครับนะเอาดิ เดี๋ยวรถสปอร์ตท้ายแรกของ toyota เลยนะครับนะฮะผลิตมาคันนี้เป็นรถสปอร์ตเลยแบบคนที่ขับสมัยก่อนนะเป็นนายพลเป็น นายพลเป็นผู้บังคับบัญชา คนที่เป็นเจ้าของกิจการเท่านั้นนะถึงจะขับได้นะคนธรรมดาขับไม่ได้นะก็ไม่ได้สนใจแล้วว่ารถคันนั้นนะมันจะเป็นใครขับมาไม่ได้คือไม่รู้เรื่องเลย ต้องบอกว่าในคันนี้เป็นคันแรกของผมเลยนะฮะ แล้วก็เป็นคันเดียวด้วยเขาไม่เคยขับคันไหนมาเลยนะฮะคันเดียวแล้วคันแรกเลยนะคันเดียวเลยขับมาปุ๊บขับรถไม่เป็นด้วยเพื่อนบอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวช่วยสอนให้ ก็มาขับที่บ้านสอนอยู่ขับวนอยู่ลานวัดแถวนั้นก่อนอยู่แถววัดครับขับวนอยู่มันชั่วโมงนึง ครับสอนเข้าเกียร์ออกเกียร์วนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ขับวนในหมู่บ้านหนึ่งรอบพออีกชั่วโมงหนึ่งขับรถออกถนนเลย ก็ตอนนั้นมาขับมาเกือบ10 ปี ก็ยัง ไม่ ตอนแรกได้มาต้องบอกว่าสภาพไม่ใช่แบบนี้นะ สภาพเนี่ยคล้ายๆเขาบอกแม่ชี ก็คือมันจะไม่มีอะไรเลยรอบตัวรอบคันเลยครับแบบ ไม่มีโลโก้ไม่มีอะไร
ไม่มีคิ้ว
ไม่มี
ครับ
คิ้วไม่มีแม้กระทั่งฝาตบไม่มีอะไรเลยอะครับไม่ได้เลยไม่มีอะไรเลยแต่ว่ารถทำมาใหม่เพราะว่าฮอนเครื่องมาแล้วก็ ทำสีมาทั้งคันนะฮะก็ขับมาสักตอนอายุมัน40ละ ก็เริ่มคิดว่าเอ้เราอยาก จะทำรถให้มันสวย นะก็เลยมาเริ่มหาค้นหาอะไร นะฮะตอนนั้นค้นหาอะไรก็ เริ่มไงดีอะ ต้องบอกว่าตอนค้นหาอะไรตอนนี้ก็มีไทยสกูตเตอร์ ก็ไปเจอพี่นิพนธ์ชลบุรีอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำอะไรมานะครับเขาก็ซื้ออะไรมาไฟท้ายตอนไฟท้ายขับมาจะไม่มีไฟท้ายนะครับ ผมมีไฟท้ายแปลงนะฮะก็ได้ไฟท้ายมาได้อะไรมาก็ไปดูรูป รถก็เริ่มเข้าสู่เพจต่างๆก็เห็นรูปรถเราก็เลยรู้ว่ารถเราอะ มันพิการ ก็คือนะครับ คือมันไม่มีอะไรเหมือนเขาบ้านชาวบ้านเขาเลยครับก็เลยตามเก็บ อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตามเก็บอะไรบ้างคือทำใหม่ทั้งคันเลยครับไฮไลท์จะเป็นที่ตรงนี้ ครับเป็นกระจกกระสุน TRD ขาสั้น กระจกนี้นะครับ ค่อนข้างหายากมากทีเดียวน้อยคันที่จะมีนะครับต้องเป็นรุ่น SL จะมีกระจกรุ่นนี้นะครับนะแล้วก็จะมี เป็นโลโก้แบบซี่ นะครับแบบซี่ นะ
มันมีกี่แบบครับกระจังหน้าเนี่ย
กระจังหน้าเนี่ยถ้าเป็น KE15 เนี่ยมีแบบเดียวจะมีโลโก้แบบเดียวครับก็คือโลโก้สีขาวขาวมุก
ต้องเป็นสีขาวเท่านั้น
สีขาวมุกโลโก้ขาวมุกแล้วเป็นโลโก้สีทองนะฮะอันนี้ไม่ใช่สีขาวนะเป็นมุก เนี่ยสีขาวนะเป็นมุกครับอันนี้ตัว C นี่ก็คือ นอกจากโค ย่อมาจาก corolla อันนี้เป็น corolla เนี่ยเป็นดอกซากุระนะครับโอเคนะแล้วก็นี่นะแล้วก็ถ้าเป็นรุ่น
ซากุระ ครับ
SL นะครับก็จะมีเป็น 1,200 เพราะเครื่องจะเป็น 1,200 ละ 1,200 นะครับโอเคแล้วก็เนี่ย แล้วก็
ฝาตบครับฝาตบ
นี่เป็นฝาตบตรงรุ่น ฝาตบตรงรุ่นจะเป็นเท่ๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวสังเกตดีๆมันจะแบบ ตัว มันมีฝาตบตัว15เนี่ยมันจะมี6แฉก
ครับ
นะเพื่อระบายอากาศ
ครับ
อากาศจะระบายดีนะรูพวกนี้เป็นรูระบายอากาศนะครับฝาตบนี่ดึงยากมากนะครับ ตบเข้าไปเขาเรียกฝาตบ นะดึงยากมากเลยนะครับแล้วก็
ดีไม่เรียกฝางัดนะ
<laughs> นี่ใครดึงไม่ได้นะใครดึงได้นี่ผมให้ฟรีไปเลยนะฮะเดี๋ยวนะ
ดึงด้วยมือยากเลยต้องใช้อะไรงัด
ยากจริงยากจริงเนี่ย <laughs> บอกไม่ได้มีคนมางัด <laughs> อันนี้ก็ไฮไลท์นะครับเป็นท้ายลาดนะฮะอันนี้ก็เป็นโลโก้ SL อันนี้คิ้ว
แล้วโหโลโก้นี้สวยมากครับ
ทำ SL นะครับนะ SL เป็นเรียกโลโก้หมากรุก SL นะครับ
จืดจางเหลือเกินนะครับลวดลาย
โอ้โหมันอันนี้มัน50 ปีแล้วครับ
ครับ
เนี่ยต้องกำลังหาใหม่อยู่ครับไม่มีใครขายนะครับตอนนี้นะครับนะหาแกะอันนี้เป็นคิ้ว ไฮไลท์ของรถรุ่นนี้ก็คือคิ้วสแตนเลส
อ่า ครับผมคิ้วยาว
โอ้ยาวเลยยาวไปถึงต้นท้ายนะครับ
มันถ้าเทียบกับ12ประตูครับ
12 ประตูเนี่ยคิ้ว เท่ากันเลย
ใช้ชุดเดียวกันได้ไหมครับ
ชุดเดียวกันได้เลยครับชุดเดียวกันได้เลย
หมายถึงว่าแก้มหน้าแก้มหลังประตูเนี่ยเท่ากันหมด
เหมือนกันหมดเลยครับถ้าเป็น12ประตูนะครับรวมถึงแวนด้วย
อ๋อไอ้ตัวเนี้ยครับตัวเนี้ยของ15กับ10เนี่ยใช้ด้วยกันได้ไหมครับประตูหน้า
ใช้ด้วยกันได้หมดเลยครับ 15 10 16ใช้ด้วยกันได้หมดเลยที่ถ้าเป็นรุ่น2ประตู
ประตูเท่ากันหมด
เท่ากันหมดเลยนะครับ นี่
แต่ถ้าเป็น16มันไม่ยาวกว่านะครับแวน
ทาบแล้วเท่ากันเลย
อ้าวแสดงว่าแวนมันไม่ได้ยาวถึงท้ายรถ
แวนเนี่ย ตัวนี้มันยาวเหมือนตรงนี้
อ๋อยาวแค่ยาวเท่ากัน
แต่เท่ากันตรงนี้ตัวนี้มันตรงครับถ้าเป็น Sprinter มันจะลาดลงมา
ครับ
ถ้าเป็นตัว10 12ประตูหรือ14ประตูใช่ไหมครับมันก็จะตรงมาให้ตรงนี้แล้วมันก็จะ
อ๋อคือรถยาวเท่ากันหมด
โง้มลงไป เท่าหมดเลยครับ
ไม่ได้ยาวกว่ากัน
ใช่ครับสเกลเท่ากันหมดเลยครับความยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่เท่ากันหมดเลยเพียงแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย
อืม
ตรงนี้เองมันจะหักนี้ไปปุ๊บ
อ๋อโอเคครับ
ตรงนี้เท่ากันหมดเลยนะฮะ
ผมไม่มีรถ16สวยๆให้ถ่ายเลยครับตอนนี้
ใช่นั้น ตอนนี้กำ
กำลังปั้นอยู่
ลังปั้นอยู่คาดว่าปีหน้าจะได้ จะได้ขับมาขับแน่นอนนะครับ16นะครับ16 ไมนูนด้วยนะฮะอ่ะอันนี้เรามาดูเรื่องคิ้วสังเกตในคิ้วจะมี
ครับ
คัน K 15 15 10เนี่ยจะในเรื่องคิ้วสเลดเยอะมากครับทุกอย่างเป็นสเลดหมดเลยนะนี่ก็สเลดนะฮะนี่สเลดอีกด้วย นะเขาเรียกว่ารถสเลดก็ว่าได้มั้งเพราะคิ้วสเลดเยอะทั้งคันเลย นี่แพงมากนะครับเนี่ยหายากด้วยนะฮะ
ใช่ครับหายากจริง
หายากด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในนะครับข้างในเดี๋ยว
เอาข้างไหนครับ
เอาข้างนู้นดีกว่าไหมฮะข้างนู้นอันนี้ เป็นไฟแคปซูล แล้วไฟหรี่แคปซูลนะครับไฟหรี่เนี่ยจะมีสองแบบก็มีแบบแบนกับแบบแคปซูล
ครับ
ถ้าเป็นรุ่นปี1966 67 67เนี่ยจะเป็นไฟแบนแต่ปี68 69 70เนี่ยจะเป็นไฟแคปซูล
จะคล้ายๆ KE 20
ใช่20แล้วก็แต่ไฟมันจะสวย
ใช้อ๋อแต่ของ20มันจะมนกว่า
ไม่ฝั่ง20จะเป็นอย่างนี้
อ๋อเป็นคล้ายๆพระจันทร์เสี้ยว
มันจันเซียวถ้าเป็นนี้เป็นไฟแคปซูลแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นเนี้ยมันจะมีสองแบบคือสีส้มล้วนกับ สีขาวส้มขาว
ส้มขาว แต่ขาวล้วนไม่มี
ส่วนใหญ่ก็ ขาวล้วนต้องทำเองต้องโมเดลไม่มีขาวล้วนแน่นอนนะไฟเลี้ยวข้างๆมี2แบบแบบนี้กับแบบ
เม็ดข้าวสาร
เม็ดข้าวสาร
ซึ่ง15 17จะเป็นแบบนี้
15 10 15ถ้าเป็นรุ่นเรียกว่าอะไรเป็นรุ่นมากกว่าถ้าเป็นปี6 6 9 7 7 0เนี่ยจะเป็นรุ่นเป็นแบบนี้แต่ถ้าปี6 6 6 7เนี่ยจะเป็นรุ่นไฟข้าวสารถ้าเป็นส่วนใหญ่ ปี1966นะครับโอเคนะ
คือถ้าปีลึกจะเป็นไฟเล็ก
ไฟเล็กเลยครับไฟเล็กอันนี้เลยครับ อันนี้เป็นพวงมาลัยซาลาเปานะครับนะทรงมาลัยซาลาเปาจะมาคู่กับไม้สามหลุม
พวงมาลัยซาลาเปา ครับ
ไม้สามหลุมบางทีไม้มีไม้สองหลุมใช่ไหมครับไม้สามหลุมก็จะมีวัดรอบ
แล้วสองหลุมเป็นตัวทีธรรมดาเป็นไม้ก้านธรรมดา
เป็นไม้ทำเป็นไม้
ก้านเดียว
ถ้าสองหลุมใช่ไหมครับถ้าสองหลุมเนี่ยจะเป็นตัว K10 กับ16จะมีสองหลุมก้านเนี่ย
แสดงว่า15 17มีแต่ซาลาเปา
มีแต่ซาลาเปาเท่านั้นแต่ว่าจะมีซาลาเปาแบบสองหลุมกับซาลาเปาแบบสามหลุม
อ๋อแสดง
แต่ว่าจะไม่มีจะ
สามหลุมคือไฮโซกว่า
ให้ก็มีวัดรอบมีวัดรอบ
รุ่นท็อปกว่า
เขาเรียกตัวท็อป ตัวท็อปนะตัวท็อปนะฮะ และตัว17 17นะเดี๋ยว <laughs> จริงๆเรามีโบชัวด้วยนะครับโบชัวแต่ว่าเดี๋ยวให้มาดูกัน
เดี๋ยวพี่ต้าแจกนะครับ คอมเมนต์ปุ๊บพี่ต้าแจกเลย
<laughs> อยากให้จังเลย
แจกรูปเป็น PNG
<laughs> อาจจะมี
แจกในเพจแจกในเพจ
<laughs> อันนี้จะมีนี่ฮะ
หัวไม้เหรอครับ
หัวไม้ดูนะจะมีหัวเกียร์
อันนี้ มี 4 เกียร์
หัวเกียร์มีแล้วก็มีห้าสี่เกียร์นะครับ
ขออนุญาตนะครับ ไม่ชัดไม่ชัด
เดี๋ยวเปิดประตูอีกฝั่งให้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น ครอบเกียร์ ครอบเกียร์เราก็ห่วงหน่อยครับนี่ฮะ อันนี้ก็เป็นวิทยุตรงรุ่น
นี่คือของเดิมของเดิมเลยป่ะครับ
ฮะ
ของเดิมป่ะครับตัวครอบเกียร์
ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดเลยมีหัวเกียร์เดิมนะครับอันนี้เป็นครอบเกียร์เดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่ที่จุดบุหรี่แล้วก็มีวิทยุเดิม
ข้างในรถพี่ต๊ะเป็นสีทองเหรอครับพี่
อันนี้คือต้องไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเมื่อตอนนี้เพราะว่ามันมา50 ปีเมื่อคือผมได้รถมาคันนี้มาเมื่อตอนอายุ18อ่ะมันก็เป็นอย่างนี้เลย
มันเป็นสีนี้
ใช่เป็นสิ่งนี้เลย
มันไม่ใช่ขาวเหรอพี่
ก็
ผมกำลังคิดอยู่ว่ามันโดนแสงหรือเปล่ามันเลยเป็นสีนี้
ผมไม่แน่มันเป็นสีนี้ครับเป็นสีนี้ คือผมก็ไม่แน่ใจมันเป็นสีนี้ตั้งแต่แรกหรือเปล่าหรือว่าเขามาพ่นในภายหลังแต่ผมขับคันนี้มา26 ปีแล้วก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรก
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนมันตั้ง50 ปีแล้วนะครับอาจจะมีเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้เป็นนวมสวยๆนะครับ
นวมโอ้โหนี่นวมเงาแวบนะครับ
นวมนี่ เงาแวบครับอันนี้ <laughs> เป็นความภาคภูมิใจของผมเลยนะครับเป็นอาจจะเป็นนวมที่สวยที่สุดในประเทศแต่ตอนนี้เลยก็ว่าได้นะ
เพราะว่านวมนี้เป็นนวมนักมวยนะครับ
<laughs> สวยจริงๆครับอันนี้ได้มาจากญี่ปุ่นนะฮะอันนี้
ขอประมูลมาใช่ไหมครับ
ประมูลมาครับอันนี้ก็เหมือนกันวิทยุเหมือนกัน แล้วมาดู ฝาถังน้ำมันกันนะครับโอเคครับ นี่ครับเป็นฝาถังน้ำมันนะครับของ เนี่ยเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะฮะ นะ
นี่อันนี้เป็นแบบเก่าหรือแบบใหม่ครับเนี่ย
อันนี้เป็นแบบใหม่นะครับแบบเก่าสั่งทำอยู่ตอนนี้เดี๋ยวต้องไปดูคันรีวิวก่อนหน้านี้ที่เป็นของพี่ป้อม
ดูของพี่ป้อม อืม
นะมีทำอยู่เอาไปทำสีอยู่ครับมีอยู่คันมีอยู่ฝาหนึ่ง เนี่ยเวลาไปปั๊มมีอะไรครับเด็กจะหาฝาถังไม่เจอ พี่ฝาถังอยู่ไหนครับพี่ ต้องเดินมาเปิดให้ดู นะอันนี้มันจะไม่เห็นมันจะเป็นเรียวไปกับ body ของรถนะครับ
ครับซ้ายขวาเหมือนกันสวยมาก
สวยมากเลยครับอันนี้เป็นเฉพาะรุ่น15ตัวเดียวนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับ ไหนๆก็มาแล้วโชว์หน่อยนะครับ โอเค อันนี้เป็นโบรชัวร์ประมูลอยู่ญี่ปุ่นนะครับ จริงๆมีทุกแบบเลยนะครับ เดี๋ยวเรารีวิวเฉพาะ อันนี้15 16แล้วก็10นะ อันนี้เรา อันนี้เป็นโบชัวจากญี่ปุ่นนะครับ จากญี่ปุ่นนะ15 10 15 16นะฮะ จะเห็นว่า นะอันนี้10ก็จะเป็นตัวที่เป็น รถบ้านนั่นเอง รถครอบครัวนะครับนะถ้าเป็นตัว10 17ก็จะเป็นรถสปอร์ต นะครับนะ และตัวนี้ แวน นี่แวนก็จะเป็นตัวที่เป็นรถ เรียกว่ารถอะไรรถอเนกประสงค์ เนี่ยจะมีท้าย ก็จะสวยๆหน่อยนี่แวนนะครับ นี่ประมูลจากญี่ปุ่นนะครับบอกเลยว่าหายากมากนะครับประมูลมารอ2 เดือนกว่าจะถึงมาแล้วราคาค่อนข้างแพงด้วย จะไม่ค่อยนี่กระดาษนี่เปื่อยมะเริ่มจะเปื่อยแล้วบางอันนะครับ นะแล้วจับทีก็ต้องแบบถนอมหน่อยนะครับโอเค อันนี้เป็นโลโก้เป็นในส่วนของโบชัวของรถแต่ละรุ่น การมีโบชัวดีอย่างหนึ่งก็คือเราจะรู้ว่าเราเล่นได้ถูก อันไหนเป็นโลโก้สีแบบไหน เว้าโค้งตรงไหน ตรงไหนมีนะไม่มีโลโก้แบบไหนมีแบบไหนไม่มีครับ การมีหนังสือเนี่ยหรือคล้ายๆกับเป็นเหมือนกับ เป็นคู่มือของรถคู่มือของการในการปั้นรถก็ได้ ใครที่จะเริ่มปั้นรถนะครับ ผมแนะนำว่าให้ศึกษาจากโบชัว เพราะอะไรครับเพราะโบชัวเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นจริงในสมัยก่อน นะครับนะเพราะรถเนี่ยมีเปลี่ยนแปลงตลอด อย่างเช่นคุณแบบไปดูรถคันนี้เออคนนี้อุ้ยคนนี้คันสวยคันนี้สวยนะโหทำมาดีมากเลยจริงๆเขาอาจจะแปลงมาทั้งคันเลยก็ได้ แต่ถ้าดูจากโบชัวเนี่ยง่ายๆมันไม่แปลงแน่นอน เพราะว่ามันเป็นเรื่องเมื่อ 50 กว่าปีที่แล้วนะฮะเนี่ยโอเคอ่ะก็เรื่องของ ke15 Sprinter นะครับ 17 Sprinter ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับนะถ้าอยากจะดูข้อมูลเพิ่มนะครับ
ขอบคุณมากครับ เพจอะไรครับพี่ต๊ะกลุ่มอะไรกลุ่มอะไรครับ
เรามีเพจ เรามีกลุ่มนะฮะกลุ่ม KE15 Sprinter นะครับ แล้วก็กลุ่ม KE16 Van นะครับ search ใน
Facebook
Facebook ได้เลย จะเจอทันทีเลยนะครับ
ได้เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ในคลิปครับใต้คลิป
ครับ ครับ ขอบคุณครับ คุณโจครับ
ครับสวัสดีครับ